นี่แหละครับโบนัสในเกม Muay Thai Champion ครับ หมุนฟรี 8 ครั้งนะครับ มาดูกันว่าเป็นยังไงครับ ครั้งแรกครับ เปิดมาที่ 3,000 นะครับ สวยครับ combo วายครับ 5,000 ครับ combo วายยังอยู่ครับ เปิดมาอีกที่ 10,000 นะครับ สวยครับวาย combo มาอีกครับ 34,500 นะครับ ถ้าใครสนใจสล็อตแตกง่ายๆดีๆแบบนี้นะครับ เว็บที่เล่นง่ายจ่ายจริงครับ แอดไลน์มาที่ @123playsv ได้เลยนะครับ ครั้งสุดท้ายครับ วายมาอีกครับ สวยครับ จบไปที่ 18,000 นะครับ เงินรางวัลรวมเราอยู่ที่ 109,500 นะครับ